สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูจุฑามาศศรีหรันอีกเช่นเคยนะคะ ครูปูก็จะมาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพคนเหมือนนะคะ หรือว่าแฟชั่นดีไซน์นะคะ แต่วันนี้นะคะครูปูจะมาทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับการวาดภาพหน้าคนนะคะ ใบหน้าคนนะคะ คอนเทนต์ในวันนี้นะคะสำหรับการวาดก็คือวาดใบหน้าคนนะคะ เอียง สี่สิบห้า องศา ดวงตาหวานซึ้ง พอจะนึกภาพกันออกไหมคะ เอียง สี่สิบห้า องศา ดวงตาคงจะสวยงามน่าดูเลยนะคะ มโนกันไปก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาลงมือวาดกันนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ครูปูจะมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ เราลองวาดร่างภาพกันก่อนนะคะ หน้าเอียง สี่สิบห้า องศานะคะ ก็จะแบ่งประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบหูนะคะ ดวงตานะคะ ตาจมูกนะคะ อันนี้ครูปูแบ่งให้ดูนะคะ สัดส่วนของใบหน้านะคะ คร่าวๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนพอจะเข้าใจนะคะ มือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ แต่จำสามข้อของครูปูนะคะ ก็คือ หมายถึงว่าสังเกตรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ จากต้นแบบที่เรานำมาวาดนะคะ และก็ข้อที่สองนะคะ กะระยะห่างของแต่ละจุดได้อย่างแม่นยำนะคะ หัวคิ้วห่างกันประมาณเท่าไหร่อะไรเนี่ยค่ะ ใช้สายตาของเรากะนะคะ และข้อที่สามนะคะ แสงเงาขาวเทาดำจำกันง่ายๆสไตล์ครูปูนะคะ แยกแยะน้ำหนักแสงเงาขาวเทาดำนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ เราจะวาดรูปได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ไม่เชื่อลองทำดูนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อครูปูนะคะ ลองไปฝึกวาดกันดูนะคะ แล้วเราก็จะรู้ด้วยตัวของเราเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูพอจะร่างภาพให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ว่าประมาณ สี่สิบห้า องศาก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาวาดภาพคนใบหน้าคนกันจริงๆนะคะ ลองนึกภาพว่าดวงตาหวานซึ้งจะออกมาซึ้งแค่ไหนนะคะ ครูปูจะเริ่มวาดโฟกัสที่ดวงตาก่อนนะคะ ดวงตาข้างนี้ก่อนนะคะ เพื่อเน้นนะคะ ให้มีความคมชัดนะคะ ครูจะลากนะคะ ด้วยดินสอกดนะคะ สี่ บี นะคะ แท่งเดียวเอาอยู่นะคะ ถ้ารู้จักวิธีบังคับน้ำหนักมือนะคะ ใช้ดินสอกด สี่ บี นะคะ สไตล์ครูปูนะคะ signature เลยนะคะ ที่ครูปูใช้วาดเป็นประจำนะคะ ก็อยากมาแบ่งปันนะคะ ทักษะอะไรให้กับทุกคนนะคะ ได้ลองไปฝึกวาดกันดูนะคะ อันนี้นะคะครูปูก็จะร่างด้วยดินสอกด สี่ บี นะคะ วาดดวงตานะคะให้สวยงามก่อนนะคะ เพราะว่า เราบอกว่าดวงตาหวานซึ้งนะคะ หวานซึ้งเป็นยังไงนะคะ เราก็จะวาดไปทีละส่วนนะคะ พยายามเน้นนะคะให้ชัดเจนนะคะ แสงเงานะคะ มันจะทำให้ภาพของเราคมชัดและดูเหมือนมีชีวิตนะคะ การที่วาดรูปดูเหมือนมีชีวิตเนี่ย เกิดจากที่การ เรา คือมันก็ไม่เสมอไปนะคะ มันไม่ได้กดตายตัวบางคนวาดแบบเบาๆไม่มีน้ำหนักเข้มเลย ก็ยังดูเหมือนมีชีวิตได้นะคะ อันนี้ครูปูก็ ไม่ได้ให้ทุกคนแบบว่า เอ่อ คิดว่าเป็นหลักตายตัวนะคะ ให้ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ได้ทุกสถานการณ์นะคะ เอาอีกแล้วค่ะ มือนะคะ มีเหงื่อนะคะ ต้องใช้กระดาษนะคะ ก็กระดาษรองหน่อยนะคะ นี่นะคะครูปูก็จะ โอ้ ขออภัย <laughs> เริ่มวาดทีไรดินสอหักทุกทีเลยค่ะ เอาฤกษ์เอาชัยอะไรขนาดนี้นะคะ สไตล์นี้ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าเป็นมุกอะไรเลยนะคะ แต่ว่ามันหักจริงๆนะคะ พอดีแบบมือหนักก็อย่างที่บอกนะ <laughs> น้ำหนักมือ วาดทีไรแล้วแบบ อืม ดินสอหัก ผู้ชมตกใจทุกครั้งเลยนะคะ ต้องขออภัยไปด้วยเลยนะคะ ก็ สนุกสนานกับการวาดภาพนะคะ ทำสิ่งที่เรารักนะคะ ทำสิ่งที่เรารักนะคะ เราก็จะทำได้ดี แล้วก็มีความสุขนะคะ อันนี้นะคะ เราจะวาดดวงตาก่อนนะคะ ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยหน่อยนะคะ เกลี่ย ครูปู เอ่อ พูด พูดซ้ำนะคะ แล้วก็ย้ำบ่อยนะคะ ว่าเวลาเราวาดดวงตาเนี่ย ให้เราเน้นไอ้ช่วงขอบตาบนให้เข้มเลยนะคะ เพราะว่าแพขนตาที่ชิดกันนะคะ ต้องบอก เกือบทุกคลิปเลยนะคะ ที่วาดภาพคนนะคะ เพราะว่าเราจะจับจุดได้ง่ายเลยนะคะ ถ้าเราเน้นขอบตานะคะ ทำไมตาของเราดูลอยเวลาวาดออกมานะคะ เพราะว่า เอ่อ เส้นขอบตาบนของเราไม่เข้มพอนะคะ วันนี้ครูปูจะใส่จิตวิญญาณศิลปินนะ <laughs> ไม่ทราบว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็ลองดูกันนะคะ ก็ เอ่อ มาวาดดวงตาให้ ดูคมซึ้งก่อนนะคะ เราจะวาดยังไงนะคะ ก็จะต้องเน้นแสงเงานะคะ ให้ชัดเจนนะคะ นี่นะคะ เราก็เกลี่ยแสงเงานะคะ ดวงตาก็จะได้ดูมีชีวิตชีวานะคะ อย่าลืมเน้นตรงนี้นะคะ แล้วก็เว้น เอ่อ ช่วง ขาวไว้นะคะ ใช้ ตรงนี้นะคะ วาดขนตาล่างนะคะ วาดคิ้วนะคะ เราโค้งช่วง เอ่อ ตรงนี้ไปแล้วนะคะ เบ้าตามนะคะ ช่วงโหนกคิ้ว โหนกคิ้วนะคะ ขออภัยนะคะ ช่วงโหนกคิ้วออกไปแล้วนะคะ เราก็ กะระยะห่างนะคะ แต่ละจุดนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่เข้าใจว่าครูปูพูดหมายความว่ายังไงนะคะ ลอง ไปดูคลิปก่อนๆนะคะ ที่ครูปูได้แนะนำนะคะ วิธีการวาดรูปนะคะ อันนี้เราจะมาวาดให้ตาคมซึ้งนะคะ ให้ เอ่อ อะไรนะ ใบหน้าเอียง สี่สิบห้า องศานะคะ เราจะเห็นสันจมูกขึ้นมาตรงนี้นะคะ เอียง สี่สิบห้า องศานะคะ ขนตานะคะก็ ใช้เส้นนะคะ ตวัดให้ปลายแหลมนะคะ แล้วเราก็ ร่างโหนกแก้มขึ้นมานะคะ โหนกแก้มนะคะ เอียง สี่สิบห้า องศานะคะ สันจมูกนะคะ วาดช่วง เอ่อ รูจมูกไว้นะคะ ระบายไปเลยนะคะ ระบายไปเลย แล้วเราค่อยเกลี่ย ด้วย paper stump นะคะ จะง่ายขึ้นนะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะทำนะคะ ต่อไปนะคะ ที่ครูปุ๊กเคยบอกว่าใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยนะคะ เกลี่ยสันจมูกขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อ กะระยะดวงตาอีกข้างหนึ่งได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ เราใช้ paper stump นะคะ เกลี่ย แล้วก็เกลี่ยคิ้วไปก็ได้นะคะ โค้งคิ้วนะคะ จะได้ง่ายขึ้นนะคะ ใช้ดินสอนะคะ ร่าง ปีกจมูกขึ้นมานะคะ ดวงตาหวานซึ้งนะคะ เราจะ ทำให้ ดูคมเข้มขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กะระยะหัวตาอีกข้างหนึ่งมันจะกะได้ง่ายขึ้นนะคะ ล่างไปเลยนะคะ ลากเส้นนะคะ การที่จะฝึกเส้น ได้แบบ โชะเดียวเอาอยู่นี้นะคะ ก็จะต้องมีการฝึกฝนกันนะคะ พอสมควรนะคะ ในการลากเส้นให้ได้ครั้งเดียว แบบออกมา สวยงามนี่ค่ะ มันก็จะต้องใช้ทักษะนะคะในการ ฝึกฝนนะคะ ให้ มากยิ่งขึ้นนะคะ เราถึงจะสามารถ วาดออกมาได้สวยงามนะคะ ลากเส้นได้สวยงามนะคะ ถ้าเราลากเส้นได้สวยเนี่ย เราก็จะวาดรูปออกมาได้สวยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวครูปูจะระบายนะคะ ตั้งใจตั้งสมาธิหน่อยนะคะ ในการ ระบายเส้นนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ครูปู รู้สึกว่ามันเข้าไปเยอะเกินนะคะ ต้องเว้นช่วงนี้ไว้นะคะ เว้นช่วง แววตาไว้นะคะ เห็นไหมคะ เราระบาย สี สีดำนะคะ แล้วเราก็ระบายช่วงขอบนะคะ ใช้ แสงเงา นะคะ สีเทานะคะ เกลี่ยนะคะ เราเน้นเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ครูปูแนะนำให้ทุกคนนะคะ ลองเน้นช่วงขอบตาบนดูนะคะ จะทำให้ ดวงตาดูมีมิติ ลึกขึ้นนะคะ หวานซึ้งยังไงนะคะ หวานซึ้งน่าจะมีขนตาดกนะคะ ดวงตาหวานซึ้งนะคะ ก็ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้เงาฟุ้งนะคะ เน้นช่วงนี้นะคะ แล้วก็เน้น เน้นขอบตาขึ้นมานะคะ ระบายนะคะ ระบายคิ้วนะคะ ระบายคิ้วไปแล้วก็ระบายช่วงนี้นะคะ อ้าว ครูปูพูดอยู่แบบ อย่างรวดเร็วนะคะ ตอนนี้เราเราใส่ขนตานะคะ ให้ให้ดกนะคะ จะทำให้ตาดูสวยนะคะ ดูหวานขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้เน้นเข้มหน่อยนะคะ เน้นเข้มนะคะ ใส่ดวงตานะคะ เอ๊ะ ใส่ขนตานะคะ ขออภัยค่ะ เอ่อ ใส่ขนตานะคะ วาดหน้าเอียง สี่สิบห้า องศาดวงตาหวานซึ้งนะคะ เราก็จะใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยนะคะ ใช้เงาสีเทาตรงนี้หน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ดวงตาดูแบบ โดดขึ้นมาเกินไปนะคะ เราใส่แสงเงาช่วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ดวงตาดูคมลึกขึ้นนะคะ ก็ วาด คิ้วนะคะ ใช้ คิ้วลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาเราวาดนะคะ ตวัดคิ้วนะคะ เส้นขนคิ้วนะคะ ดวงตาก็จะดูหวานซึ้งนะคะ หวานซึ้ง เดี๋ยวครูเกลี่ยตรงนี้หน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะจุ่มออกด้วย ยางลบดินน้ำมันก็ได้นะคะ เราจะจุ่มออกนิดนึงนะคะ ยางลบดินน้ำมัน นะคะ เราก็จะจุ่ม ออกนะคะ ให้ปลายแหลมหน่อยตรงนี้นะคะ จุ่มออกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เห็นน้ำหนักเทาชัดเจนนะคะ อันนี้เราก็ได้ แสงเงามาแล้วนะคะ แสงเงาสันจมูกนะคะ ทำให้จมูกโด่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ใช้ปลายจมูกนะคะ ทำให้แสงเงาจมูกดูโด่งนะคะ แล้วเราก็ต้องผลักน้ำหนักข้างใต้ด้วยนะคะ เพื่อให้จมูกดูโด่งขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เราผลักน้ำหนักนี้นะคะ เห็นไหมคะ ปลายจมูกก็จะออกมาจาก ช่วงใบหน้าเลยนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ระบายเลย เน้นเข้มขึ้นมานะคะ เสียง เอ่อ มีเสียงดังแทรกเข้ามานะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อืม ครูกำลังอัดคลิปอยู่นะคะ ดวงตาหวานซึ้งนะคะ ก็ลองดูกันนะคะ วาดยากไหมคะ ทำได้ไหมคะ พอจะทำกันได้ไหม เอาละค่ะ เรามากะไอ้ช่วงปากกัน ช่วงปากกันนะคะว่า ครูปูลืมขนตานะคะ ขนตานี่สำคัญนะคะ ดวงตาหวานซึ้งเนี่ย ขนตาต้อง ดกนะคะ ต้องดกดำนะคะ ดวงตาถึงจะดูหวานซึ้งนะคะ นี่นะคะ ก็ตวัดขึ้นไปเลยแบบนี้นะคะ ให้ดวงตาดูงอนงามนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยแสงเงามานะคะ แล้วก็ใส่ปากให้เธอด้วยนะคะ วาดปากของเธอด้วยนะคะ ปากจะเพเยอเล็กน้อยนะคะ เพเยอเล็กน้อยนะคะ ดวงตาหวานซึ้งหรือว่าดวงตา เอ่อ ดุหรือเปล่านะคะ ต้องดูกันนะคะ ดวงตาเราเราคืออารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยสำคัญนะคะ เวลาเราวาดรูปนะคะ จะดูดวงตาหวานซึ้งหรือดวงตาดุเนี่ยค่ะขึ้นกับอารมณ์ความรู้สึกของเราด้วยนะคะ บางทีมันก็ถ่ายทอดออกมาในภาพด้วยนะคะ ดวงตาดุหรือเปล่า หรือว่าหวานซึ้งนะคะ เราต้อง พิจารณากันนะคะ ครูก็จะวาดไปนะคะ ให้ดูกันนะคะ วาดปากนะคะ วิธีร่างปากนะคะ กะระยะห่างแต่ละจุดนะคะ ให้แม่นยำนะคะ เราถึงจะ สังเกตก่อนนะคะ สังเกตนะคะ แล้วก็กะระยะห่างอันนี้นะคะ เอียง สี่สิบห้า องศานะคะ หน้าใบหน้าเอียง สี่สิบห้า องศา ดวงตาหวานซึ้งนะคะ เห็นไหมคะ ซึ้งไหมคะ มองแล้วแบบรู้สึกว่า อืม เธอยิ้มให้หรือเปล่านะคะ เราก็วาดรูปให้ดูมีชีวิตชีวานะคะ วาดรูปคนนะคะ อันนี้ครูปูไม่ค่อยโชะเดียวเอาอยู่เลยนะคะ รู้สึกว่าเกรงนะคะ <laughs> ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรนะคะ <laughs> ค่ะ เอาละค่ะ นี่นะคะครูปูก็จะวาดให้ดูกันนะคะ อืม ต่อไปนะคะ เราก็มาใส่นะคะ แสงเงาของปากนะคะ เน้นไปเลยนะคะ เกลี่ยไปเลยนะคะ อันนี้เกลี่ยให้เลยลงมาหน่อยก็ได้นะคะ หน้าของเธอจะยิ้ม ออกมาหวานซึ้ง ยิ้มนะคะ ดวงตาหวานซึ้ง แล้วก็ยิ้มนะคะ อันนี้จะวาดฟันนะคะ ด้านในนะคะ ระบายไปก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็ เน้น ให้เข้มนะคะ ช่วง ระบายไปนะคะ ดวงตาเน้น เน้นเส้นอันนี้อีก <laughs> เน้นเส้นอันนี้เข้าไป เน้นเส้นขนตานะคะ ก็ให้เข้มขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็มา เน้นคิ้วนะคะ ดวงตาหวานซึ้ง ย้ำบ่อยจังครูปูนะ กลัววาดออกมาดวงตาดุนะคะ นั่นแหละค่ะ เออ มันก็อยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกของคนวาดด้วยนะคะ ดวงตาหวานซึ้งนะคะ พอจะ ทำกันได้ไหมคะ หวังว่าครูปูจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปนะคะ ให้ทุกคนนะคะ อยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันง่ายๆนะคะ มีดินสอกด สี่ บี แท่งเดียวนะคะ และ paper stump นะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวช่วยสำคัญเลยนะคะ อันนี้เรามาวาดช่วงลายผมขมับกันนะคะ เน้นเส้นใต้คอขึ้นมานะคะ เดี๋ยวลบส่วนที่เราระบายเกินออกไปนะคะ นี่นะคะก็ใส่ใบหูนะคะ ใบหู ให้มือกับตาสัมพันธ์กันนะคะ ดูอยากตรงไหนบ้างนะคะ โค้งตรงไหนบ้าง มีเส้นอะไรยังไงนะคะ อันนี้นะคะจะทำให้เราวาดรูปได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราสังเกตรายละเอียดเยอะนะคะ ก็จะทำให้เราวาดรูปได้ง่ายนะคะ ครูปูไม่มีเส้นนะคะ เพราะว่าเส้นทำให้ขัดตานะคะ เวลาเราแบ่งก็แล้วแต่คนถนัดนะคะ แต่สไตล์ที่ครูปูมาแบ่งปันนะคะ อยากให้ทุกคนลองวาดโดยการลากเส้นเลยนะคะ อย่าคิดว่าทำไม่ได้ ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ เราก็จะทำไม่ได้ คือถ้าเราพูดว่าเราทำไม่ได้ แสดงว่าเราไม่อยากทำนะคะ ใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากจะทำต่อให้ยากแค่ไหนเราก็ทำได้นะคะ ครูปูเชื่ออย่างนี้นะคะ เพราะครูปูเคยมีประสบการณ์แล้วนะคะ เวลาไม่อยากทำอะไรนะคะ มักจะพูดว่าทำไม่ได้ เพราะว่าไม่ไม่ลองทำดูแล้วจะรู้ไหมว่าทำได้หรือไม่ได้นะคะ อันนี้ดุนะคะ มาแบบดุหน่อย <laughs> นะคะ ก็นี่นะคะ ครูปูก็จะมาล่างให้ดูแบบเอียง สี่สิบห้า องศานะคะ ดวงตาหวานซึ้งนะคะ ก็พอจะวาดกันได้ไหมคะ นี่นะคะ ครูปูจะวาดให้ดูแค่นี้นะคะ เพราะว่าใบหน้านะคะ เอียงส่วนผมนะคะ ก็วาดตวัดไปเลยนะคะ ตามทิศทางของเส้นผมนะคะ เอาละค่ะ วันนี้มาแบบมาไวไปไวนะคะ มาวาดให้ดูกันนะคะ เอียง สี่สิบห้า นะคะ หน้าเอียง สี่สิบห้า ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่แสงเงาตรงโหนกแก้มให้เธอหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่แสงเงาช่วงขมับนี้นะคะ โอ๊ย <laughs> ขออภัยค่ะ จับมาแบบ นี่นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ใส่ขนตาให้ เอ่อ เยอะหน่อยนะคะ จะได้ดูตาหวานซึ้งเลยทีเดียวเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้ใครอยากวาดรูปกันนะคะ อยากวาดรูปเก่งนะคะ ช่องนี้ตอบโจทย์นะคะ วาดง่ายๆ สบายๆนะคะ สไตล์ครูปูนะคะ วันนี้ก็มาวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะ เอ่อชอบนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ กด ซับสไครบ์ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็มาวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ